สวัสดีครับ แฟนๆ naitonmai Gadget นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงรีวิวนะครับ Battle ระหว่างหูฟัง Wireless สองตัวนะครับ ก็ทางขวามือนะครับก็จะเป็น Zik by Parrot นะครับ แล้วก็ส่วนทางซ้ายมือจะเป็น Harman Kardon BT นะครับ ก็กับผมนะครับกูรูหูหมานะครับ Lotus นะครับ ก็กลับมาจากพม่าแล้วนะครับ ตามสัญญาเลยก็จะมารีวิวกันนะครับ ทีนี้เริ่มที่ตัว Zik by Parrot ก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะคลอดมาพร้อมคอนเซปต์ที่ชื่อว่า The World Most Advanced Wireless นะครับ ก็จะเป็นหูฟังที่เขาอ้างว่าไฮเทคที่สุดในผืนปฐพีนี้แล้วนะครับ ก็จะมาพร้อมเทคโนโลยีการควบคุมต่างๆนะครับ ที่ค่อนข้างทันสมัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยยังไงบ้างนะครับ ส่วนของ Harman Kardon นะครับ BT ก็จะเป็นหูฟังสัญชาติอเมริกันนะครับ ดีไซน์ออกมาก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่า Modern Retro นะครับ ก็จะออกมาค่อนข้างมีแนวกลิ่นอายของยุคเก่านิดนึงนะครับ เป็นหูฟังสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าจะให้มีความทันสมัยอยู่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ Parrot ก็จะออกมาแนว Minimalist นะครับ คือเรียบๆหรูๆดูดีนะครับ ทีนี้มาว่ากันถึงวัสดุก่อนนะครับ วัสดุของเจ้า Parrot นะครับ ก็ค่อนข้างดีมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าพลาสติกเนี่ยทำมาจากชนิดไหนนะฮะ แต่ว่าสัมผัสมันดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างละเอียดนะครับ เนื้อดีจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่ตัว couch นะครับ เป็นหนังนุ่มมากๆนะครับ คุณภาพดีเหมือนกันตัวนี้นะฮะ ส่วนที่ก้านหูฟังนะครับ จะมีให้ความรู้สึกคล้ายๆเป็นอารมณ์ metal brush ชั้นดีนะครับ ออกแบบมาเรียบๆหรูๆนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ ส่วนตัว headband นะฮะ ก็จะเป็นหนังผสมนะครับ มีปั๊ม emboss นะครับ Parrot ตรงนี้นะฮะ ให้ความยืดหยุ่นดีมากนะครับ ลองดูนะฮะ โอ้ อันนี้ใส่สบายด้วยนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นนะฮะตัวนี้ ก็จากการใช้งานนะครับ ก็พบว่าใช้งานด้านนอกได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่อึดอัดแต่อย่างใดนะครับ ตัวนี้ ทีนี้มาดูของ Harman Kardon บ้างนะครับ ก็ตรง ear cup นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับ เกรดค่อนข้างดีเลยนะครับ ใช้ได้นะฮะ แต่พอเทียบกับ Zik แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีทั้งคู่ แต่ว่าทาง Zik จะได้เปรียบนะครับ คือผิวมันดีจริงๆนะครับ สัมผัสนี้ไม่อยากปล่อยเลยนะครับ ค่อนข้างดีมาก ทีนี้ที่ตัว ear cup นะครับ ก็จะมีกรอบนะครับ เป็น metal อันนี้เป็นเหล็กเลยนะครับ แข็งแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็ที่ตัวก้านนะครับ ตัว headband จะเป็นเหล็กเลยนะครับ ตัวนี้ จะเป็นลักษณะเป็น metal brush แล้วเป็นปัดทรายนะครับ สีเงินนะครับ แบบด้าน แล้วก็มีโลโก้ Harman Kardon นะครับ ตรงนี้สกรีนอยู่ แล้วก็ชั้นในก็จะเป็นหนังนะครับ หนังเทียมผสมนะครับ สัมผัสดีมากครับ เนื้อละเอียดนะครับ และงานเย็บก็ค่อนข้างดีนะครับ ที่เรื่องความยืดหยุ่นนะครับ ก็ลองดูกัน ก็ถือว่า ยืดหยุ่นระดับหนึ่งนะฮะ แต่ว่าไม่ได้ยืดหยุ่นมากถึงของ Parrot นะครับ เรื่องความยืดหยุ่นตัวนี้ก็จะค่อนข้างดีกว่านะครับ จากการใช้งานด้านนอกก็พบว่าใช้งานได้ครับ แต่ว่าจะพบปัญหานิดนึงก็คือที่บริเวณ ear cup เนี่ยมันชอบ เอ่อเคาะกันตรง metal ตรงนี้ฮะ มันจะดังเสียงนี้ นะฮะ บางทีก็เกิดปัญหาเหมือนกัน ก็ผู้ใช้งานอาจจะรำคาญได้นะครับ ส่วนตัว headband ก็บางครั้งใช้งานจะพอกระทบปุ๊บ เสียงมันจะสั่นสะเทือนเข้าที่ตัว ear cup เลยนะครับ ก็อาจจะเกิดความรำคาญนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ที่ตัวหนังนะครับ ตรงนี้ตัว pad ก็นิ่มมากนะอันนี้ แล้วก็จะเป็นลักษณะพิเศษเราเรียกว่า low retention ear pad นะครับ ก็จะเป็น ให้การเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ แบบในลักษณะที่เรียกว่า passive นะครับ ก็คือเก็บเสียงภายใน โดยใช้หลักกายภาพของมันนะครับ ซึ่งหูฟังแพงๆบางรุ่นส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะเป็น active noise นะครับ ก็คือใช้แผงวงจรในการ กั้นเสียงรบกวนนะแต่ตัวนี้เป็น passive นะฮะ ทีนี้ลองมาดูเรื่องของของแถมนะครับ ของ Parrot นะครับ ก็จะเป็นถุงผ้า นะครับ ก็หนานุ่มนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ทีนี้ของ Harman Kardon ตัวนี้ก็จะให้มาเป็นหนัง นะครับ สัมผัสดีจริงๆนะฮะ ก็ถือว่าเป็นของแถมที่ดีเลยนะอันนี้ คุณภาพหนังก็ปานกลางนะครับ งานเย็บก็ถือว่าดีใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะ อันนี้กระเป๋าของ Harman ตัวนี้จะเรียกว่ากระเป๋า ทู ดี นะครับ เดี๋ยวลองมาดูทำไมมันเรียก ทู ดี นะ ลองเปิดดูนะฮะ ข้างในก็อันนี้คือใส่หูฟังได้เลยนะฮะ แล้วก็มีด้านในด้วย เอาไว้ใส่ accessory กับพวก player ต่างๆ การใช้งานแบบ ทู ดี ก็คือเราพับ อันนี้ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็เราสามารถพับลักษณะนี้ได้ นะฮะ แล้วก็พับไปด้านหลัง ก็สามารถเก็บกระเป๋า แล้วก็ถือเล็กๆได้นะครับ ระหว่างที่เราใช้งาน นะครับ ก็สะดวกเลยทีเดียว นะฮะ อันนี้ อ่า โอเค ลองมาดูกันนะครับ ว่ากันเรื่องของงานประกอบไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูของเสียงกันบ้างนะครับ เมื่อเรา ผมก็ได้ทำการ burn นะครับ ทั้งสองตัวผ่านไปครบร้อยชั่วโมงนะครับ พอหยิบ Zik นะครับ by Parrot มาฟังจริงจังนะครับ พอเข้าหูปุ๊บสิ่งแรกที่เราสัมผัสได้ทันทีก็คือพลังเบสครับตัวนี้ เบสเนี่ยมีมวลเป็นลูกนะครับ ขนาด image ปานกลางค่อนข้างใหญ่ นะครับ เป็นเบสที่มีความชัดพอประมาณนะครับ upper bass เนี่ยค่อนข้างไปทางลูกครึ่งครับ ก็คือไม่ถึงกับกระฉับกระเฉงมากโดดเด่น แต่ก็ถือว่าไม่อุ้ยอ้ายนะครับ แต่ก็รวมๆก็คือเบสค่อนข้างไปทางกระฉับกระเฉงแหละนะฮะ mid bass ก็มีให้รู้สึกบ้างนะครับ ส่วน deep bass ก็ลงลึกพอใช้ได้นะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือเบสที่ออกมาเนี่ยหัวโน้ตไม่ค่อยชัดครับ แล้วก็เก็บตัวค่อนข้างช้านะครับ ส่วนปลายเบสก็ไม่แตกพร่านะครับ แล้วก็เจ้าตัว Zik เนี่ย เวลาเรา เชื่อมต่อนะครับผ่าน player เนี่ย เราจะต้องเชื่อมต่อผ่านตัวแอปพลิเคชัน นะครับ ก็จากที่ลองใช้งานแล้วรู้สึกว่าแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะช่วย boost เบสขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็จะมีเอ่อ option ที่เรียกว่า Concert Hall นะครับ พอเราเปิดปุ๊บจะทำให้ Sound Stage ของหูฟังตัวนี้มันกว้างขึ้นนะครับ เบสมี Impact มากขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็สำหรับ Zik นะครับเรื่องของเบสนะครับ ส่วนเสียงกลางก็มีมวลหนาปานกลางนะครับ ไม่อุ้ยอ้ายเลยนะครับ เสียงนักร้องจะ forward อยู่ด้านหน้าออกมาเล็กน้อยนะครับ มีความชัดใสนะครับ แล้วก็ไม่จมไปกับเครื่องเสียงดนตรีเลยนะครับ ไม่จมไปกับเบสด้วยนะครับ เครื่องดนตรีต่างๆก็ ถือว่าขับออกมาได้ดีนะครับ รายละเอียดก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ติดหวานนะครับ ส่วนเสียงแหลมเนี่ยจะติดโทนอบอุ่น นะครับ ไม่บาดหูนะครับ แล้วก็แต่ไม่แห้งกระด้างนะครับ แล้วก็มีความพริ้วพอตัวนะครับ ปลายแหลมเนี่ยทอดยาวได้ปานกลางนะครับ ไปไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ขับรายละเอียดของชิ้นดนตรีได้ค่อนข้างดี นะครับ เสียงกุ้งกิ้งเล็กน้อยๆเนี่ย เช่นพวกเครื่องดนตรี percussion นะครับ พวกเครื่องตีเขย่านะครับ ขับมาได้ชัดเลยนะครับ ดีเกินคาดที่ผมคาดเอาไว้เยอะเลยนะครับ เสียงกลอง snare อ่า snare แฉต่างๆ กีตาร์เบสเครื่องสายเครื่องเครื่องเป่าต่างๆเนี่ยแซกโซโฟนทรัมเป็ต เจ้า Zik by Parrot เนี่ยสามารถแยกชิ้นดนตรีได้ขาดจากกันเลยนะครับ soundstage เนี่ยก็ให้ความรู้สึกประมาณเหมือนกับหนึ่งสนามฟุตบอล นะครับ ก็กว้างประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนมิติของเสียงก็เช่นเดียวกันให้ความรู้สึกที่ดีนะครับ ความตื้นลึกเนี่ยของชิ้นดนตรีก็พอประมาณ นะครับ ไม่ได้เด่นมาก แต่รวมๆก็ถือว่าพอใจในคุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Harman Kardon ครับ ก็คุณภาพเป็นไปตามคาดครับ ก็หลังจาก burn ไปแล้ว หนึ่งร้อย ชั่วโมงก็ประทับใจทันทีเลยที่ฟังนะครับตัวนี้ก็ให้ซุ้มเสียงที่ มีความชัดใส นะครับ ก็ให้detail รายละเอียดค่อนข้างดีมากนะครับ โฟกัสแม่นยำนะครับ ซุ้มเสียงก็ไม่ผิดเพี้ยนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปิด volume เอ่อเสียงค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่าเจ้า BT ยังสามารถขับเล็กๆน้อยๆได้อย่างน่าทึ่งนะครับ แล้วก็ยังไงอยากให้ลองฟังนะครับ ถ้าเกิดทดลองใช้งานหู สอง ตัวนี้อยากให้ใช้ไฟล์เพลงดีๆนะครับ list กันมานะครับ แล้วก็ทั้ง สอง ตัวนี้เนี่ยเทคโนโลยีไม่เหมือนกันครับ ตัวนี้เนี่ยจากเทคโนโลยีเรื่องการควบคุมให้ค่อนข้างเยอะเลย นะครับ อย่างเช่น ที่ตัวนี้เนี่ยบริเวณตัว ear cup นะครับด้านขวามือนะฮะ ตรงนี้จะเป็น Touch Panel นะครับ การควบคุมเสียงดนตรีนี่ง่ายมากครับ ก็คือ ตรงกลางนะฮะที่วันเกียร์ ear cup เนี่ยเรากดปุ๊บก็จะเป็นการ play นะครับ กดอีกทีคือ pause นะครับ ขยับไปด้านหน้าก็คือการ forward อันนี้ก็คือ backward นะครับ แล้วก็ส่วนการเพิ่ม volume ง่ายมากครับ แค่ touch ลักษณะนี้ ไล่ขึ้นไป นะครับ เสียงก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ไล่ลง ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วเมื่อเราครอบอยู่ที่ศีรษะนะครับ แล้วเรา มาวางไว้ที่บ่า เพลงก็จะ pause โดยอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ก็ค่อนข้างค่อนข้างสะดวกมากๆเลย นี่คือเป็นเทคโนโลยีไฮเทคเลย แล้วบริเวณด้าน ear cup ด้านขวาเนี่ย ก็จะมี เอ็น เอฟ ซี ฝังอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดคุณมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะฮะที่ มี เอ็น เอฟ ซี ก็สามารถ touch แล้วก็มันก็จะเชื่อมต่อได้อัตโนมัติค่อนข้างรวดเร็วนะฮะ ส่วนของ Harman นะครับ ก็จะเป็นเทคโนโลยีบลูทูธปกตินะครับ ก็แค่เปิดแล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ ที่เรามาดู เรื่องของเสียงโดยรวมไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ลองมาดูครับเรื่องของอ พวก ช่องต่างๆนะครับที่ตัวหูฟัง บริเวณด้านซ้ายมือนะฮะก็จะเจอ ไมโครโฟนสองตัว นะอันนี้แล้วก็ด้านขวาจะเป็นช่องชาร์จนะฮะช่องต่อแจ็คสามสิบห้า มอมอนะฮะ ไมโครโฟนนะครับแล้วก็ช่องต่อบลูทูธเอ่อกดเปิดนะอันนี้ง่ายมากครับกดทีเดียวฮะก็จะเป็น ไฟบลูทูธติดสว่างเลยอันนี้นะครับใช้งานง่ายสะดวก นะครับส่วนตัว Harman นะครับ Harman Kardon BT นะครับสังเกตได้ว่านี่เป็นช่องบลูทูธนะฮะแล้วก็ช่องแจ็คสามสิบห้า มอมอนะครับแล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะฮะ ว่าถ้าเกิดเสียบชาร์จก็จะติดขึ้นมา การเชื่อมต่อบลูทูธครับอันนี้ต้องกดค้างนะฮะก็เป็นข้อสังเกตเลย ประมาณ ห้าถึงหกวินะครับก็จะเป็นไฟสีน้ำเงิน blink ติดนะฮะอันนี้ใช้งานก็ไม่ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับแต่ต้องกดเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ ทีนี้เรามาดูนะครับเสียงอื่นๆนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะมีเทคโนโลยี ที่ค่อนข้างอัดแน่นเลยพอสมควรนะครับส่วนเจ้า Harman เนี่ยถึงแม้จะไม่มีเทคโนโลยีการควบคุมนะครับที่ดีเท่ากับของ Zik by Parrot นะฮะแต่จะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า เอ พี ที เอ็กซ์ นะครับก็จะทำให้การ stream นะครับเพลงที่มีความละเอียดสูงๆเช่นไฟล์ lossless จาก player เนี่ยไปที่ตัวเอ่อไปที่ตัวหูฟังเนี่ยก็จะค่อนข้างดีมากๆนะครับไม่สะดุดเลยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบนะครับ ที่เรามาดูผลการ Battle นะครับ ผลการ Battle ว่ากันด้วย Sound Quality นะฮะอันนี้ Zik by Parrot เนี่ยรวมๆให้เสียงที่ค่อนข้างดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเบสจะมีปริมาณน้อยกว่าของเจ้าตัว Zik นะครับแต่ว่า Harman BT เนี่ยเป็นเบสที่มีคุณภาพนะครับก็มีมวลค่อนข้างชัด นะครับแล้วก็ มีหัวโน้ตที่ค่อนข้างชัดเจนดีนะครับ Image ก็พอประมาณนะครับแต่รวมๆแล้วก็ให้เบสที่ค่อนข้างฟังสนุกนะครับเสียงแหลมก็ค่อนข้างกุ้งกิ้งนะครับค่อนข้างละเอียดแล้วก็ทอดยาวไปไกลนะครับ ก็รวมๆนี้ก็ให้คะแนนสูงกว่าที่เก้านะครับส่วน Zik by Parrot อยู่ที่เจ็ดนะฮะที่เรื่องเทคโนโลยีแน่นอนครับ Parrot ก็ได้ที่ เก้าจุดห้า นะครับก็ส่วนใหญ่เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่อนะครับส่วนแล้วก็การควบคุมนะฮะส่วน Harman Kardon BT นะครับได้ที่ แปดจุดห้า นะครับตรงนี้เนี่ยถึงแม้เทคโนโลยีการควบคุมจะน้อยนะครับแต่ว่ามีเทคโนโลยีสำคัญตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำให้เขา ดีดตัวขึ้นมาเลยก็คือ เอ พี ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ ส่วนเรื่องของงานประกอบนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆเนี่ย Zik by Parrot แน่นอนคือสัมผัสดีจริงๆนะครับ ทุกอย่างงานค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงๆนะฮะส่วน Harman BT ก็ได้ให้แปดนะครับ ส่วนงานดีไซน์อันนี้ก็นานาจิตตังนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมให้ Zik by Parrot เนี่ยออกมาแนวเอ่อ minimalist นะครับ ก็อยู่ที่ สิบ นะครับ Harman Bot อ่า Harman Kardon BT ก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า นะ สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเงินนะฮะ Zik by Parrot ก็อยู่ที่ เจ็ด นะครับ Harman Kardon ก็อยู่ที่ แปดจุดห้า นะครับ ด้วยค่าตัว สอง ตัวก็อยู่ที่ระดับหมื่นเหมือนกันนะฮะ Zik by Parrot อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนที่ Harman Kardon อยู่ที่ประมาณ หมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็คะแนนออกมาเท่ากันนะครับ สรุปเลยนะครับง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดท่านนะครับเป็นคนที่เลือกหูฟังแบบเน้นคุณภาพเสียงให้เลือกเจ้า Harman BT นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหูคุณยังไงก็ได้นะครับ ขอให้เสียงดีนะครับ เบสเยอะนะครับ ฟังสนุกก็ให้เลือกที่ Zik by Parrot นะครับ ต้องการเทคโนโลยีล้ำๆแถมดูเท่เจ๋งๆ ก็เลือก Zik นะครับ แต่ถ้าท่านเน้นการลงที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเสียงพวก Performance ต่างๆเนี่ยให้เลือก Harman Kardon BT ครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับกุลหูมานะครับ by Lotus นะครับ สวัสดีครับ